ครับเรากำลังจะส่งสินค้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ เหล่านี้ไปให้กับตัวแทนของเรานะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโบต้าพีตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าเป็นโกลซีก็คือวิตามินซีนั่นเองครับแถวละ 10 ซองนะครับ ตรงนี้ ก็คือ 20 ซองนะครับถ้า 20 ซองนะครับเป็นตัวแทนจำหน่าย นะครับ ก็รับเพิ่มไปอีก 1 ซองเลยนะครับ อันนี้แถมไปเลยให้ตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ ต่อมา 2 แถวนี้แถวละ 10 เช่นกันนะครับ เป็นโบต้าพี โปรตีนเบสนะครับ รูปหน้าซองเป็นรูปคุณก๊อตนะครับแถวละ 10 2 แถวก็ 20 นะครับ เมื่อสั่ง 20 เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ในทีมเรารับของแถมไปอีก 2 ซองนะครับอันนี้ แนวตั้งนะครับตรงนี้ก็คือโบต้าพีโกเอ็นนะครับ หรือคือเอนไซม์นั่นเอง แถวนี้มี 10 ซอง แถวแนวนอนมีอีก 10 ซองนะครับ เป็น 20 ซองแล้วนะ เพราะว่าต้องรับประทานคู่กันนะครับกับ โบต้าพี คอลลาเจนนะครับ ตัวนี้นะครับจะทำให้ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับเป็นกลิ่น น้ำข้าวนะครับ หอมเลยนะครับ โบต้าพี คอลลาเจน1ซองจะคู่กับโบต้าพีโกเอ็น1ซอง เราจะจำหน่ายกันแบบนี้นะครับ ก็ 20 ชุดนะครับ ตัวแทนของเราสต็อกไป 20 ชุดนะครับ เตรียมรับนะครับ ส่งให้นะครับ